สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง itonstartplus นะครับผมสำหรับคนที่เล่นกีฬาอยู่เป็นประจำและก็มีการเก็บสถิติบนแอปพลิเคชันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันพวก Nike Run พวก Strava พวกหรือแอปออกกำลังกายอื่นๆนะครับผมแล้วต้องมีการเก็บสถิติอะไรทุกอย่างนะครับผมคือจริงๆไอ้พวกเว็บออกกำลังกายหรือการติดตามอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันมีบ่งบอกแคลอรี่หรือว่าจำนวนก้าวหรือจำนวนกิโลที่เราวิ่งอยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูซับซ้อนมากเกินไปนะครับผมและก็บางทีก็อยากเอามารวมกันในจุดๆเดียวนะครับผมจากทั้งหมดหลายๆแอปนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของแอปพลิเคชัน Google Fit ครับผมทำไมถึงเป็น Google Fit ครับผมเพราะว่า Google Fit เนี่ยนอกจากมันจะทำในส่วนของการติดตามพวกการวิ่งการทำกิจกรรมหรือ Activity อะไรพวกที่เป็นการออกกำลังกายทั้งหมดได้แล้วนะครับผมยังสามารถซิงค์ข้อมูลจากแอปพลิเคชันออกกำลังกายจากแอปอื่นนะครับเข้ามาอย่าง Google Fit ได้ด้วยนะครับผมสำหรับวิธีการทำเดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงหน้านะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในมือถือของผมนะครับผมให้เราค้นหาแอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชันออกกำลังกายนะครับผมซึ่งหน้าจอผมก็มีอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมออกกำลังกายบ่อยนะครับก็ต้องมีแอปพวกนี้ติดตัวไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปนี้หรือจะเป็นแอปนี้หรือจะเป็นแอปนี้นะครับผมในที่นี้ผมเลือกเป็น InChest High กันละกันนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเพิ่มความสูงนะครับผมจริงๆมันมีโปรแกรมให้เราเลือกหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโปรแกรมต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือว่าคนที่อยู่ในช่วง สิบแปด ปีอะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้ยังไม่ต้องไปสนใจนะครับให้เรามาสนในส่วนของมีนะครับผมก็คือในส่วนของโปรไฟล์ของเรานี่แหละนะครับ ก็มันจะมาในส่วนของ setting ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็จะมีพวก My Profile อะไรพวกนี้นะครับให้เราเลื่อนมาข้างล่างสุดเลยจากนั้นมาในส่วนของ General Setting นะมันก็จะมีคำว่า Sync to Google Fit นะครับผมก็อันนี้แหละคือคีย์สำคัญที่จะทำให้โปรแกรมเนี่ยสามารถส่งข้อมูลไปยัง Google Fit ได้นะครับและมันจะเก็บรวบรวมสถิติทุกอย่างไปที่ Google Fit ด้วยนะครับก็ให้เรากดที่ Toggle นะครับผมให้มันอยู่ในรูปแบบเปิดนะครับผมกดไปหนึ่งที พอกดไปหนึ่งทีแล้วนะครับมันจะให้เราเลือกบัญชี Gmail ของเรานะครับผมซึ่งทุกคนต้องมีบัญชี Gmail อย่างน้อยหนึ่งบัญชีนะครับผมที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับก็ให้เราเลือกบัญชีไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับผมก็รอสักครู่หนึ่งพอเสร็จแล้วนะครับมันก็จะถามว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับต้องการเข้าถึงบัญชี Google นะครับผมก็ให้เราเลือกได้เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างดูไว้ก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนมาล่างสุดแล้วมันก็จะมีคำว่าอนุญาตนะครับพอกดอนุญาตเสร็จปุ๊บก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ในส่วนของ Sync to Google Fit นะครับมันก็จะเปิดแล้วนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับเวลาที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับมันก็จะทำการส่งข้อมูลไปยัง Google Fit นะครับผมเพื่อที่จะทำการคำนวณคะแนนแคลอรี่จำนวนที่เราวิ่งไปนะครับผมก็มันก็จะคำนวณให้หมดมารวมกันให้หมดเลยแล้วก็สรุปออกมาเป็นคะแนนให้ด้วยว่าเราได้ไปกี่คะแนนนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการปิดโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับจากนั้น ให้เราลองไปดูที่แอปพลิเคชัน Google Fit นะครับผมซึ่งผมก็เอาไว้ที่ไหนไม่รู้โอเคเจอแล้วนะครับ Google Fit นะครับผมมันจะเป็นรูปหัวใจมีสีๆนะครับอันนี้นะครับกดไปหนึ่งทีจากนั้นนะครับมันก็จะเห็นในส่วนของสถิติของเรานะครับผมก็จะมีคะแนน cardio จำนวนเก้าก็มีจำนวนแคลอรี่จำนวนกิโลเมตรที่เดินหรือวิ่งแล้วก็นาทีที่เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวไปกี่นาทีนะครับและมีเป้าหมายรายวันมีเป้าหมายรายสัปดาห์แล้วก็การนอนหลับของเรานะครับแล้วก็มีในส่วนของแอปที่ sync เข้ามาด้วยนะครับผมถ้าทุกคนอยากดูว่าบันทึกของเรานะครับว่าเรา sync โปรแกรมไหนเข้ามาบ้างก็ให้เรากดที่บันทึกนะครับผมพอกดบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการทำกิจกรรมอะไรของเราต่างๆนะครับผมก็มีมาให้หมดเลยนะครับและในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับมันก็จะมีนี่นะครับก็เดินห้านาทีนะครับมัน sync มาจากไหนก็ sync จาก Mi Fit นะครับ Workout Home Working นะครับผมมัน sync มาจากแอปไหนก็แอปออกกำลังกายทั่วไปนั่นแหละนะครับก็ลองลองดูนะครับว่าจะถูกใจคุณหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมนะผมคิดว่ามันก็ดีนะเพราะว่ามันจะได้รวมๆหลายๆแอปเอามา sync ในข้อมูลเดียวกันเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสรุปง่ายมากขึ้นนะครับผมและจะทำให้เราเนี่ยสะดวกมากขึ้นเวลาที่เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปอ้างอิงดัชนีมวลกายอะไรต่างๆนะครับว่าเราควรจะพัฒนาไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับวิธีการออกกำลังกายนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ที่ช่อง itonstartplus ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง itonstartplus นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ